เจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชสำนักอนุรักษ์ที่หนึ่งสาขาสระบุรีนำลิง ยี่สิบห้า ตัวถูกจับในจังหวัดลพบุรีมาดูแลเป็นการชั่วคราว เจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชสำนักอนุรักษ์ที่หนึ่งสาขาสระบุรีนำลิงนิสัยเกเรก้าวร้าวที่ถูกจับในพื้นที่จังหวัดลพบุรีมาดูแลไว้ที่คลินิกสัตว์ป่าสาขาสระบุรีโดยมีเจ้าหน้าที่สัตวบาลคอยดูแลและตรวจสุขภาพซึ่งลิงที่ถูกจับมามีทั้งหมด ยี่สิบห้า ตัวถูกขังอยู่ในกรงและมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลและให้อาหารกินทั้งสามเวลาถือเป็นการปรับพฤติกรรมไปในตัวเพราะถ้าลิงได้กินอาหารอิ่มก็จะไม่ไปเกเรและไม่ก่อความวุ่นวายทั้งนี้นายสุทธิพงษ์แกมทับทิมผู้อำนวยการส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่าได้ชี้แจงทางโทรศัพท์กับผู้สื่อข่าวว่าได้นำลิงทั้ง ยี่สิบห้า ตัวมาดูแลเป็นการชั่วคราวเนื่องจากว่าลิงถูกยิงด้วยยาสลบจึงต้องนำลิงมาดูแลว่าร่างกายมีผลกระทบอะไรบ้างซึ่งก็มีลิงบางส่วนได้นำไปฝากไว้ที่สวนสัตว์ลพบุรีโดยจะให้อยู่ในกรงพักไม่มีการปล่อยให้อยู่แบบธรรมชาติซึ่งถ้าสถานอนุบาลที่จังหวัดลพบุรีสร้างแล้วเสร็จก็จะนำลิงทั้งหมดกลับไปไว้ที่ลพบุรีเหมือนเดิมด้านนายชัยฤทธิ์สิทธิราชเจ้าหน้าที่สัตวบาลคลินิกสัตว์ป่ากล่าวเพิ่มเติมว่าลิงที่นำมาดูแลที่คลินิกทางเจ้าหน้าที่จะคอยดูแลสุขภาพและทำความสะอาดพื้นกรงขังทุกวันเพื่อไม่ให้สกปรกโดยอาหารที่ให้ก็จะเป็นผลไม้ขนมปังซึ่งได้มาจากห้างสรรพสินค้าที่ได้ทำ เอ็ม โอ ยู ไว้กับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชซึ่งเมื่อลิงได้กินอาหารตามเวลาและอิ่มพฤติกรรมที่เกเรก้าวร้าวก็จะปรับเปลี่ยนไปส่วนลิงที่ชื่อเคราและยักษ์ซึ่งเป็นหัวโจกก็ยังอยู่ในความดูแลและมีความฉุนเฉียวบ้างเป็นบางครั้งเมื่อเกิดอาการหิวซึ่งพฤติกรรมโดยรวมของลิงที่นำมาดูแลอยู่ในสภาพร่างกายที่ดีและฟื้นตัวเร็ว
พฤติกรรมหลักๆมันก็ขึ้นอยู่ที่ว่าเขา เขาส่วนมากเขาจะแสดงพฤติกรรมเวลาที่เขาหิวอะครับ
แค่นั้นใช่ไหม
ถ้าถ้าใช่ครับถ้าถ้า
ไม่ดุร้ายใช่ไหมตอนนี้
ไม่ดุร้ายครับถ้าเขาได้ของกินก็เขาจะไม่ค่อยไปแย่งเขาอยู่ในกรงอยู่แล้วครับมีอาหารให้กินตลอด ก็จะไม่ได้แย่งของไม่ได้อะไร